ไม่ให้ด้วยเหรอให้แค่เปิดบัญชี
ใช่สามบัญชี
สามบัญชีธนาคารเลย
มีกสิกร
อ่ากสิกรหนึ่ง
ออมสิน
ออมสินหนึ่ง
ไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์หนึ่ง มีเงินหมุนเวียนเยอะไหมเราเคยไหม
ในสารระบบที่ทำไมมัน
ไม่รู้
หรือเปิดแล้วเอาบัญชีให้เขาไปเลย
มีชื่อ
ใช่
ให้เขาไปเลยตั้งแต่วันนั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วเงินเช็คแล้วเงินเข้าออกเยอะไหม
เอ่อเป็นหลักหลักแสนถึงหลักล้าน
หลักแสนหลักล้าน
แล้วก็แล้วก็มีการชำระค่าไฟให้กับกลุ่มคนจีนบ้านเลขที่ที่ตรวจตรวจค้นจับกุมคนจีนครับ
โอเค
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ก็คือยืนยันมีการชำระเราเป็นคนชำระค่าไฟ
ไม่เกี่ยว
โอเคเอาบัญชี
อ่าเดียว
นะโอเค
ใช้บัญชีบริหาร
โอเคก็ถือว่าอยู่ในกระบวนการสนับสนุนให้การช่วยเหลือ
แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับโอนเงินเดือนให้กับพนักงานคนไทยที่หลอกรัสเซียด้วยครับ
มีเงินเดือนด้วย
อืม
โอเค
เดี๋ยวไปจุดที่สองที่บ้าน
ไปจุดที่สอง
ที่สองที่บ้าน
ไปจุด
เป็นคนจีนหลายคนไหมที่ที่อยู่อาคารเนี้ยที่เราเห็นนะ
ไม่เพิ่งเห็นตอนที่เขาจับ
กี่คนประมาณกี่คน ที่เห็นที่เขาจับ
ก็คน
อ๋อแปดเก้าคน แต่ละคนอยู่ห้องเดียวกันไหมหรือว่ากระจัดกระจาย มีหน้าที่ดูแลเดียวอ่าโอเค
จากการสืบตัวนี้มีหน้าที่อะไร
เป็นไงบ้าง
อ่าเขาเขาเปิดบัญชีให้กับ อาเจียวใช่ไหมครับถือสามบัญชีทั้งบัญชีธนาคารก็ เอ ที เอ็ม ใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้ว เอ่อแล้วมีกี่กี่เราถือกี่บัญชี
ถือสองบัญชี
เราเปิดให้มานาน
ที่เกียร์ถือ หลายปีแล้ว
แล้วเราเกี่ยวข้องอะไรกับบัญชีที่อาเจียวถือไหมเราเคยไปกดเงินสดให้ไหม
ไม่เคย
ก็คือการทำธุรกรรมทางการเงินต้องขึ้นกับอาเจียว
ใช่
อาเจียวเป็นคนจีนหรือคนไทย
คนจีน
เราสามารถชี้ ยืนยันภาพ กับเจ้าหน้าที่ได้ใช่ไหม
ตอนเปิดบัญชีให้แล้วเนี่ยสองบัญชี แล้วพนักงานสอบสวนเนี่ยผู้ที่เป็นหัวหน้าตรวจค้นเนี่ยเก็บ เก็บรายละเอียดหลักฐานไว้ด้วยแล้วกัน
ครับทราบครับ
โอเคป่ะเนี่ยโดยเฉพาะเอกสารเรื่องบัญชงบัญชีต่าง
ๆที่ตามภาพถ่ายครับ ก็คือบ้านหลังนี้ถูกต้องตรงกันนะครับ
ใช่ไหมครับบ้านหลังนี้
ครับ ศาลจึงให้ เจ้าหน้าที่ทำการตรวจค้นนะครับในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดสามศูนย์ น ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ อันนี้ ก็ เพื่อค้นบุคคลตามหมายจับนะครับ ก็คือนางสาวทิพยาที่ไพบูลย์ซึ่งอาศัยและพักอยู่หลังนี้ถูกต้องไหมครับ ตามข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ครับแล้วก็ร่วมกันเป็นเจ้าหนี้ร่วมกันเป็นซ่องโจรร่วมกันเป็นมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ ก็ เดี๋ยว เพื่อยึด สิ่งของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์มือถือนะครับไฟล์ภาพรวมทั้งภาพถ่ายต่างๆนะครับ
ได้
โดยศาลให้อำนาจตรวจค้นในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกสามศูนย์ น
ครับ
ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ดังนั้น เราเป็นผู้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวกับดูที่นู้นครับ
อยู่ตึกโน้นแต่ว่ารู้จักกันใช่ไหมฮะ
อันนี้คือถามว่ารู้จักไหมคือเคยคุยกันครับเพราะว่าปกติจะคุยกับหัวหน้าอย่าง
โอเคอันเดี๋ยวเราเป็นพยานนำตรวจค้นต่อเจ้าหน้าที่หน่อยครับ
อันนี้คือสามารถกลับไปได้
อ่าอ่านำตรวจค้น
ก็มีหมายค้นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคอันนี้อันนี้บ้านมันติดกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถามว่าอยู่เนื้อที่เดียวกันอยู่แล้วนะแล้วก็ศาลอนุมัติออกมา
อ๋อ อ๋อ
ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วปกติเราพักอยู่ตรงไหน
ก็จะอยู่อยู่บ้านฝั่งนี้ครับใช่ครับ
ฝั่งนี้ อ่าอยู่ชั้นสองเหรอ
ใช่ครับ
โอเค นะ
เดี๋ยวพาไปดูเครื่อง
ครับแล้วก็มันจะมีอันนี้แล้วก็หัวหน้าครับแล้วก็อันนี้
อ่า อ่าหัวหน้าคือใคร
แล้วก็เคเคครับเนี่ยครับ
เคคือใคร
ก็คือเป็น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 หัวหน้าใหญ่ครับเป็นแฟนของอันเชียครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเคเคครับ
เคเค
ใช่
เป็นแฟนใคร
เป็นแฟนของอันเชีย
อาเสียคือ
ก็คือเพื่อน <laughs> ใช่ใช่ครับ
อาเสียอันไหนอาทิตยาตรงไหน
ก็คืออาทิตยาครับใช่ครับ
ตรงไหน
นี่ครับคนนี้
อาทิตยาไหนกดเข้าไปเลย
นี่ครับ
อ่า อันนี้ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
ไม่สามารถเอออันนี้ไม่แน่ใจ
อ่านี้
นี่ครับ
อันนี้อาทิตยาใช่ไหมอันนี้ลูกลูกใครอ่ะ
ใช่ใช่ครับ ลูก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 เขาไงครับ
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้เขาสั่งการใช่ไหม
ใช่ จะอะอะไรนะครับ
อันนี้เขาสั่งการ
หมายถึงว่าอันนี้คือส่งอันนี้เป็นไฟล์งานแต่ไหนครับส่งเป็นไฟล์งาน
อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเวลาการจ่ายเงินจ่ายเงินยังไงอ่ะ
จ่ายเงินเอ่อโอนครับโอนผ่านบัญชี
โอนผ่านบัญชีมีบัญชีกลางไหม
ไม่มีไม่มีครับไม่มีบัญชีครับเพราะว่าเขาโอนโดยตรง
เป็นบัญชีชื่อใคร โดยตรงบัญชีที่เราเปิดไว้เนี่ยคือเป็นบัญชีอะไรธนาคารอะไร
หมายถึงบัญชีของผมเหรอครับ
แต่ที่ที่ลูกค้าโอนเงินเข้ามา
อะไรนะครับ
เราเปิดบัญชีไง
อ๋อไม่อันนี้คือผมไม่เกี่ยวอะไรเลยครับเพราะว่าผมแอดมินผมไม่ทราบอะไรตรงนี้
เราไม่ได้มีแล้วเวลาให้ลูกค้าเราจะต้องแจ้งแจ้งแจ้งให้ลูกค้าทราบอ่ะ อ่าไม่เป็นไร
หลวงพี่หลวงพี่เอียงนิดนึง
ครับผม
แต่แต่อย่างน้อยเนี่ยให้ให้เห็นแล้วว่าอันนี้คือรายได้อาจจะรายได้จากการค้าขายจริงหรือไม่เดี๋ยวเราตรวจสอบได้อยู่แล้ว
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยเป็นลายมือใครเขียนเนี่ยต้องถามที่ใครเขียน
这个谁写的知道吗？
这个他他是做那个那个抖抖音生意的，
อ๋อเขาเขา
做做那卖那点小孩小孩的衣服。
อ๋อการการค้าขายของไอ้ TikTok
โอเคอ่ะครับไม่เป็นไรตรงนี้ก็ถ่ายเป็นพยานหลักฐานไว้นะครับก็ถือเป็นพยานหลักฐานได้ โอเคไป
ไม่มีบัญชีโชค
ไป ไปข้างในหมด
他
ไม่มีเขา
จริงเหรอ
他他没没有在在这里，
บอกไม่มี
หนีไปเมื่อคืนเหรอหรือไง
这这个是我睡的。
เขาบอกอ่ะห้องนี้เขาเขาเป็นคนนอนเอง
เหรอแล้วทำไมมีบัญชีของอาทิตยาอยู่นี่หมดเลยอ่ะ
他说怎么会有你你女儿的那个账户在这里啊？
哦，我不知道。
เขาบอกเขาไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
ก็ต้องตรวจสอบตรวจคนเข้าเมืองตรวจสอบด้วยนะว่า
ครับ
เข้ามาถูกต้องไหม
อ่าเบื้องต้นตมอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับพี่ครับ
อ่าตรวจสอบนะเพราะว่าเขาเป็นคนจีนเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีบัตรประชาชนด้วย
啊，这个是我的
ใช่ไหม
啊。
ในพื้นที่ครับ
งั้นเอกสารพวกนี้ต้องยึดไปด้วย
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะ ทรัพย์สิน มีสำเนาโฉนดด้วยอย่างน้อยก็เป็นแนวทางการสืบสวนได้ความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ อันนี้อะไรพี่ อ๋อเอกสารนี่ เอกสารสำคัญนะเนี่ยรถ เนี่ยนี่ซิมโทรศัพท์ของจีน การเดินทาง เจ้าที่ตำรวจนะครับวันนี้ก็มาหลายหน่วยงานทั้ง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและก็สอทนะครับ ก็ นะครับก็ให้ความร่วมมือ ให้ทำการตรวจค้นนะครับแล้วก็ มีอะไรที่คิดว่าจะชี้แจงก็สามารถชี้แจงได้นะครับแสดงความบริสุทธิ์ได้ หลังจากนี้ก็จะเชิญตัวไปที่
สภทุ่งสงครับ
สภทุ่งสง
สภทุ่งสงครับนะครับ เพื่อทำการสอบสวน รายละเอียดเข้าเข้าค้น ดูเบื้องต้นอยู่แล้วครับ
ครับ
ไม่มีอะไรเราก็เหมือนตอนเช้าเนี่ย เยอะมากมีหลายหน่วย ตาลายหมดเลยใช่ไหมวันนั้นน่ะ อันนี้ไม่ลาย นี่มาน้อยครั้งที่แล้วมาเยอะกว่านี้ มาเป็นร้อยเลย แล้วก็เดี๋ยวมีท่านอัยการร่วมฟังการสอบสวนด้วย ถ้าไม่มีอะไรก็ว่าตามกระบวนการยุติธรรม นะครับก็ขอให้ความร่วมมือ นะครับก็อันนี้ก็ ร่วมมือรู้รู้รู้ทางนี้ให้ความร่วมมือตั้งแต่ต้นแล้ว นะครับวันนี้ก็มีท่านผู้การ ที่นี่อยู่แล้ว มีกสิกรไทย สามบัญชี ใช่ไหมสุรอ มีสามบัญชีเลย
นะครับเรื่องเกี่ยวกับผู้ต้องหา ตามหมายจับนะครับที่ยังหลบหนีอยู่นะครับขณะนี้เราได้มีการประสานงานนะครับในตามด่านชายแดนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะทางบกทางน้ำหรือทางอากาศนะครับแล้วก็มีการประสานงานทั่วประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ภาคใต้เท่านั้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีการประสานงานกับหน่วยงานความมั่นคงที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตามช่องทางธรรมชาตินะครับทางหน่วยงานตชดแล้วก็หน่วยงานความมั่นคงทหารหรือทหารพรานต่างๆนะครับเราก็มีการประสานงานอย่างใกล้ชิดแล้วก็เบื้องต้นนะครับในพื้นที่ ในเฉพาะภาคโซนภาคใต้เนี่ยเรามีประสานในเรื่องของจุดตรวจจุดสกัด นะครับ โดยเป้าหมายที่เราได้รับรายงานนะครับ ก็อยู่ระหว่างการประสานงานครับครับ
เนี่ยครับเรามีการตรวจค้นกี่จุดแล้วก็ การดำเนินงานยังไงบ้าง
ครับ วันนี้นะครับได้ร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับก็ได้ ก็คือสอทนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับวันนี้เรามี operation ทั้งหมด เจ็ดจุดนะครับที่ฉวางหกจุดที่ทุ่งสงหนึ่งจุดครับการจับกุมตอนนี้ได้มีการจับกุมไปแล้วเนี่ยมีออกหมายจับทั้งหมด เจ็ดรายนะครับอีกหนึ่งรายเป็นการออกหมายเรียกผู้ต้องหานะครับซึ่งถ้าศาล ถ้ามีพฤติการในการหลบหนีเราก็สามารถออกหมายจับได้นะครับซึ่งขณะนี้ได้ทำการจับกุมไปแล้วสี่รายนะครับส่วนอีกสามรายนะครับกับอีกหนึ่งหมายเรียกกำลังอยู่ระหว่างระหว่างการจับกุมนะครับติดตามจับกุมอยู่สกัดกั้นอยู่นะครับซึ่งเชื่อว่ายังอยู่ในพื้นที่ เราได้ทำการตรวจสอบทั้ง license plate นะครับแล้วก็ตรวจคนเข้าเมืองนะครับไม่ว่าทางบกอากาศน้ำนะครับยังไม่พบว่า ออกนอกประเทศนะครับตอนนี้ก็ประสานกับหน่วยความมั่นคงซึ่งอยู่ตามตะเข็บชายแดนนะครับก็ยังไม่รับรายงานว่าหลบหนีการจับกุมไปนะครับ จับไปนะครับก็ทั้งคนจีนห้าสิบเอ็ดรายและคนไทยอีกสิบสองรายนะครับก็ดำเนินในเรื่องของ มาตรการตรวจคนเข้าเมืองนะครับซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการ คุมขังอยู่นะครับในครั้งนี้เกิดจากการขยายผลนะครับจากเส้นทางการเงินนะครับรวมถึง การเชื่อมโยงในการใช้โทรศัพท์ในการซื้ออุปกรณ์โดยเราแยกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้รับผลประโยชน์กลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้ร่วมสนับสนุนในการกระทำความผิดนะครับซึ่งวันนี้เองก็มีการ operation ทั้งหมดเจ็ดจุดตามที่เป็นข่าวนะครับตอนนี้ก็จับได้สี่รายนะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับกลุ่มคนร้ายนะครับจากการถอด ข้อมูลทางดิจิทัลนะครับทาง forensic แล้วก็ปรากฏว่ากลุ่มคนร้ายได้ใช้แอปพลิเคชันสามแอปพลิเคชันก็คือหนึ่งใน ไลน์ Telegram แล้วก็ คิว คิว นะครับ Messenger สำหรับคนจีนในการ ติดต่อกันนะครับมีการหลอกลงทุนนะครับ มีการ พนันออนไลน์รวมถึงการซื้อของนะครับซึ่งทุกอย่าง อยู่ในกลุ่มของสแกมเมอร์นะครับซึ่งตอนนี้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วนะครับพบว่ามีเงินหมุนเวียน หลายร้อยล้านบาทนะครับ ส่วนรายละเอียดวันนี้เราทำการตรวจยึดนะครับ ทั้งสมุดบัญชีเงินฝาก ทั้งระบบแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ ไม่ว่าในสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายเราพบว่าเขาได้ใช้แอปพลิเคชันของ TikTok นะครับ ใน Shopee นะครับ แล้วก็ อีกส่วนอื่นๆนะครับก็พบว่า รายรับรายจ่ายซึ่งเราพบจากสมุดบัญชีเราจะไปทำการตรวจสอบแล้วดูความเชื่อมโยงสัมพันธ์นะครับเกี่ยวข้องกับใครบ้างนะครับหรือมีการเก็บเงิน ในแอปพลิเคชันของ Bitkub หรือมีการโอนเงิน ไปประเทศ สามประเทศหรือไม่ยกตัวอย่างรัสเซีย นะครับญี่ปุ่นและก็จีนนะครับซึ่งตอนนี้เองก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งพื้นที่และก็สท ทำการตรวจสอบความเชื่อมโยงสัมพันธ์ก่อนแล้วก็จะมีการรายงานอีกส่วนหนึ่งครับ เบื้องต้นให้การภาคเศษนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับตั้งแต่การตรวจค้นการให้สอบปากคำความเกี่ยว เชื่อมความสัมพันธ์กันนะครับรวมถึงการดำเนินการในเรื่องของธุรกรรมทางการเงิน
ครับแล้วการที่เมื่อเมื่อเช้าที่เราไปค้นที่บ้านเนี่ยนะครับมีหลักฐานอะไรที่เป็นหลักฐานใหม่หรือเพิ่มเติมเข้ามาอีกไหมครับ
เบื้องต้นเราได้เราได้สมุดบัญชีเงินฝากนะครับเพิ่มเติมแล้วก็ได้หลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องรายรายการเดินเงินนะครับในของบริษัทต่างๆซึ่งบางทีเขาบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทนี้แต่ปรากฏว่าในบ้านเราพบว่ามีบัญชี ของบริษัทนี้นะครับที่เราต้องสงสัยอยู่แล้วนะครับมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์ เรื่องการเดินเงิน
ผู้เสียหายครับเห็นว่าไม่ได้มีเฉพาะคนจีนคนไทยยังมีประเทศไหนบ้างครับที่เป็นผู้เสียหาย
ในเบื้องต้นนะครับก็คือเราจากการถอด ฟอเรนสิกนะครับจากข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์นะครับก็พบว่ามีความเชื่อมโยงกับรัสเซีย จีนแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีคนไทยด้วยเรื่องการขายของนะครับ
แล้วแล้วการสื่อสารนะครับในการที่จะหลอกไปเขา เอ่อมี
ครับในส่วน รูปแบบในการหลอกลวงของเขาก็คือใช้ โปรแกรมในการแปลภาษานะฮะโดยใช้ แปลจาก ภาษารัสเซียเป็นภาษา ญี่ปุ่นนะแล้วก็ไปหลอกคนญี่ปุ่นเพื่อมา เทรดหุ้นนะแล้วก็ในกลุ่มเขาเนี่ยก็จะมีผู้ ชำนาญการที่เป็น มือโปรอยู่คนหนึ่งทำหน้าที่สอนแล้วก็ทำหน้าที่ในการวิเคราะห์หุ้น แล้วก็ในกลุ่มนั้นก็จะเป็นคนร้ายทั้งหมดในการเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ โน้มน้าวให้เหยื่อเนี่ยคล้อยตาม
ญี่ปุ่นนี่เสียหายเยอะไหมครับ
ญี่ปุ่นนี่จากการตรวจสอบก็พบว่ามีอยู่ สองรายนะฮะโดนไปห้าครั้งก็ตกไปประมาณเกือบ สองล้านบาท
พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม ทำไมนามสกุล เหรออ๋อได้พูดภาษาญี่ปุ่นได้แล้วมีบัญชีที่เกี่ยวกับ มีบัญชีเดียวบัญชีอะไรครับ กสิกรไทยนะแล้วเวลาเราเปิดโอนเงินจะเปิดไง ใช้ใช้ได้ตกพันเท่าไหร่โอนได้ สองแสนห้าแสนสองล้านห้าแสนใช่ไหมเพิ่งมาปรับใช่ไหมตอนแรกตอนแรกเท่าไหร่ เลยห้าหมื่นแล้วมาปรับเป็นห้าแสนใช่ไหม โอเค โอเคแล้วทำไมไม่อยู่กับเราถ้าเขายืมไปทำไม มันมาอยู่กับเราล่ะ อ๋อมาคืนเราแต่เวลาเขาจะใช้ก็เอาโทรศัพท์เราไปอ๋อเหมือนว่าเราเป็นคนถือแต่เวลาทำธุรกรรมทางการเงินก็คืออีกคนหนึ่งจะเป็นผู้ดำเนินการแล้วใครใครเป็นผู้เอาไป ดาด้าชื่อจริง ดาด้าคือใคร
ดาด้าเป็นพนักงานที่บริษัทปั้นยาง
บริษัทปั้นยางแล้วก็ต้องสอบว่าดาด้าจะเอาไปใช้ในเรื่องของการโอนเงิน ธุรกรรมทางการเงินคริปโตนะส่วน พอเสร็จใช้เสร็จก็มาให้เรานะแล้วก็เราก็เก็บไว้เมื่อเขาจะใช้เมื่อไหร่หรือจะ เค วาย ซี เมื่อไหร่หรือจะโอนเงินเมื่อไหร่ก็จะยืมไปใช้นะครับก็ให้การที่นะครับก็ได้รับท่านใน ภาพ ก็คือมีทั้งคนจีนมีที่เพิ่งดำเนินคดีไปแล้วห้าสิบเอ็ดคน นะครับก็ให้ความร่วมมือ ตามตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ ก็มีอะไรก็เรียน พบพบเห็น ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับก็ให้ความร่วมมือนะก็ไป ก็มีทางเจ้าที่ตำรวจทางพื้นที่และก็ส่วนกลาง ก็มาตรวจสอบข้อเท็จจริง ก็ดำเนินตามกระบวนการตามมาตรการ โตด้วย ใช่ไหมใช่ไหมเขาเรียกพิมพ์อะไรนะ อืม อ่า โตด้วยนะ เป็นไงคนนี้เป็นพี่เลี้ยงใช่ไหม